เป็นกล้วย7 นิ้วนะครับ เห็นไหม ทดสอบเครื่องให้ลูกค้า จังหวัดตาก ทำเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นก๊อกน้ำมันนะครับ ชิ้นงานครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ5 มิลนะครับ ประมาณ1 เซนนะครับ ประมาณ1 เซนนะครับ8-9 มิล1 เซน ชิ้นงานเลี้ยงวัว